Here we go.
วันนี้นะคะเราจะมาทำน้ำจิ้มอ๋อน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วของมะม่วงกันนะคะว่าเราจะทำออกมาเป็นยังไงนะคะ มันจะอร่อยไหมนะคะทุกคน everyday everyday look every chance นะคะ เราจะมีวัตถุดิบไม่มากนะคะคุณผู้ชม หัวหอม หัวหอมนี่คือแบบทีเด็ดเลยต้องมี เพราะว่าวัวร้องถ้าได้ยินก็ได้ยินวัวร้อง เพราะว่ามันอร่อยมาก มันใส่แล้วมันจะทำให้แบบเผ็ดๆแบบขึ้นจมูกเลยอะนี่นะคะโอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำน้ำจิ้มกัน ตอนแรกเอาหัวหอมนี่ลงไปหนึ่งถ้วย ต่อจากนั้นพริกพริกที่ขาดไม่ได้ ต้องใส่จิ้มใส่เข้าไปเลยอร่อยเผ็ดนิดนึงเผ็ดแล้วก็ข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วนี้ข้าวคั่วนี่ก็อร่อยมากเลยนะใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่ใครที่ชอบก็ใส่ได้ใส่ลงไปโอเคแล้วก็น้ำตาลนะคะเพื่อเพิ่มความหวานประมาณนี้ไม่ต้องเยอะแล้วก็ปลาร้านะคะต้องขยับนะต้องเช็คเช็คก่อนนะอือหือน้ำลายตัวตัวเลยค่ะพอที่จะเป็นยูทูบเบอร์แล้ว แล้วก็จะมาหั่นมะขาม ใครที่ชอบแบบหั่นแบบเป็นชิ้นแบบวงกลมก็ได้ แต่ใครจะกินแบบเป็นหมากๆก็ได้นะคะ เราก็ได้แบบนี้มาแล้วนะคะ เราก็จะมาคลุกเข้าเขาเข้ากันเลย ก็ลงไปเลย ขยำแบบนี้นะคะ ให้มันเข้ากันไปเลย ให้มันแบบคลุกคลุกผสมกัน เดี๋ยวขอชิมกันนะ อืม อืม อร่อยมาก แซ่บหลายแซ่บหลาย เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามากินกันนะคะ โอเคนะคะทุกคน วันนี้เราจะกินมะขามกันเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย เรากินของเปรี้ยวนี่ประมาณ สี่โมงโอเค ได้เรื่องอยู่นะ เดี๋ยวขอขยับโต๊ะมาอีกนิดนึง พรีเมียมมากจ้ะ กินคนเดียว มันน่าอร่อยมาก นี่เลย ปลาร้า ปลาร้าแบบปลาร้าเลย แซ่บมาก ท้องเสียแน่เลย ยังไม่ได้กินข้าวเพราะ ไอ้ใครเหรอผมต้องชิมแบบนี้ อือหือ เจ้มจนมาก ไม่มีอะไรมากค่ะ แล้วแต่อารมณ์อยากอยากถ่ายอะไรก็ถ่ายอยากลงอะไรก็ลงนะ อืม เบื่อเบื่อกันแล้วค่ะ ยิ่งมีหอมนี่ยิ่งดีนะ มันเข้ากันมากเลย หอมข้าวคั่ว อือหือ เนี่ย ช่วงนี้เข้าอากาศหนาวเลยนะ เริ่มแบบตุลาพฤศจิ ลมเริ่มเย็นแล้ว อากาศดีมาก มันมีลมไง <laughs> ไปกินแล้วนะ บ๊ายบาย อือหือ